กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยสำนักงานปลัดกระทรวงได้จัดงานแถลงข่าว เปิดตัวระบบสารานุกรมกีฬาประเทศไทย หรือ Thailand Sports Almanac ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับระบบการจัดการข้อมูลด้านกีฬาไทย ให้มีความน่าเชื่อถือครบถ้วนทันสมัยเชื่อมโยง และสามารถนำไปใช้ได้จริงในเชิงนโยบายเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาการกีฬาของประเทศให้สอดรับ กับแผนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติฉบับที่ 7 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ซึ่งมุ่งเน้นการเสริมสร้างศักยภาพการกีฬาเพื่อสร้างคุณค่าทางสังคม และพัฒนาประเทศ โดยมีเป้าหมายทำให้คนไทยมีสุขภาพดีขึ้น
อยากถามท่านเสกสรรนะคะ อะไรคือเป้าหมายของการเนี่ยเปิดแอปในครั้งนี้ค่ะ
การเปิดช่องทาง
ช่องทาง
สารานุกรมไทยเนี่ยผมต้องบอกว่าเราเป็นช่องทางเพื่อระดมข้อมูลทั้งหมดของประเทศไทยในเรื่องของกีฬานะครับ
เนี่ย
ว่ากีฬาเรามีข้อมูลเยอะมาก แต่ไม่มีแหล่งข้อมูลที่จะรวบรวมอย่างเป็นระบบ เพราะนั้นระบบนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการยกระดับในการพัฒนาประเทศไทยในมิติของด้านกีฬา ผมต้องบอกว่า กีฬามีความสำคัญ แต่การวางยุทธศาสตร์และกลยุทธ์เราขาดซึ่งข้อมูลอย่างเป็นระบบอย่างมาก ระบบสารานุกรมการกีฬาของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นระบบที่ช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูล ทั้งนักกีฬาทั้งประชาชน เยาวชน ทั้งผู้ต้องการนำข้อมูลไปวิเคราะห์ เหล่านี้จะเป็นประโยชน์มากๆ และระบบนี้จะมีข้อมูลพื้นฐานในเรื่องของกีฬาเกือบทุกมิติ ระบบนี้จะค่อยๆเก็บข้อมูลไปนะครับครับผม
แล้วแพลตฟอร์มนี้จะช่วยให้คนไทยมีสุขภาพดีขึ้น หรือว่ามีส่วนร่วมในด้านกีฬาอย่างอื่นได้อย่างไรบ้าง
เป็น พื้นฐานตามที่ผมได้เคยบอกว่า Key Success Factor ในการยกระดับและพัฒนาและการกำหนดกลยุทธ์กีฬาก็คือข้อมูลนั่นแหละ ข้อมูลจะเป็นตัวกำหนดนโยบาย นโยบายจะถูกขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบและถูกทิศทางด้วยข้อมูลที่ถูกต้อง ผมเชื่อว่าข้อมูลจะนำมาซึ่งการกำหนดทิศทาง การใช้งบประมาณ และการ พัฒนากีฬาอย่างเป็นระบบ และข้อมูลจะทำให้เห็นว่าอุตสาหกรรมการกีฬาไม่ใช่เพียงมิติของการทำเชิงเศรษฐกิจ แต่มันมีมิติของเศรษฐกิจสังคมเข้ามาและรวมถึงในเรื่องของการพัฒนาเยาวชนและสังคมให้อยู่ในทิศทางที่เราสามารถพัฒนาประเทศได้อย่างเป็นระบบด้วยศักยภาพของคนที่เกิดจากการพัฒนาจากกีฬานะครับ
ถามท่านนายกหน่อยนะครับผม ในฐานะท่านเป็นนายกสมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยท่านมองว่า Thailand Sport Almanac นะครับจะช่วยยกระดับกีฬาวอลเลย์บอลและกีฬาอื่นในประเทศได้อย่างไรบ้างครับ
ผมว่าหนึ่งก็คือจะทำให้กระตุ้นนะครับให้สมาคมต่างๆ กีฬาทุก สมาคมกีฬาซึ่งเรามีถึงเกือบ100สมาคมเนี่ยได้หันมาให้ความสนใจกับข้อมูลมากขึ้น ที่ผ่านมาเนี่ยการทำกีฬาของสมาคมต่างๆเนี่ยผมคิดว่า ทั้งสมาคมวอลเลย์บอลหรือสมาคมอื่นๆด้วยเนี่ยยังใช้ข้อมูลเพื่อการพัฒนากีฬาเนี่ยน้อยนะส่วนใหญ่ก็จะใช้ความรู้สึกการใช้ความคิดของกลุ่มผู้บริหาร แต่ไม่ได้เอาข้อมูลมาวิเคราะห์จริงๆว่ามันควรจะ พัฒนาไปในทิศทางไหนหรือวางแผนไว้สำหรับอนาคตข้างหน้ายาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นส่วนกระตุ้นสำคัญทำให้สมาคมทุกสมาคมได้หันมาให้ความสนใจกับเรื่องข้อมูล และก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าทุกสมาคมได้เข้ามาหันความสนใจมาให้ข้อมูลจะเห็นความสำคัญว่าต่อไปนี้ จะมีเห็นเลยครับว่าจะมีคนมาสนใจจากข้อมูลของกระทรวง อาจจะก็จะมีคนทำเห็นถึงปริมาณคนที่จะเข้ามาเป็นบุคลากรกีฬา ไม่ว่าจะเล่นกีฬาหรือสนใจเรื่องการออกกำลังกายทั่วๆไปเนี่ยจะเห็นภาพชัดเจนว่าทุกสมาคมจะต้อง มีสิ่งต่างๆเหล่านี้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น อันนี้ประโยชน์ที่เราได้รับชัดเจน ซึ่งในส่วนของการวางแผนพัฒนาจากกลุ่มคนที่เข้ามาใช้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็ทางแต่ละสมาคมก็สามารถที่จะไปกำหนดเป้าหมาย แล้วก็เห็นทิศทางในการที่จะพัฒนาสมาคมของตนเองได้อย่างชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับข้อมูลจากแพลตฟอร์มนี้นะครับ มีส่วนสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจนะครับผมและก็พัฒนาศักยภาพให้กับด้านกีฬาเนี่ยได้อย่างไรบ้างครับ
ก็มันมีความชัดเจนนะครับ ถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเด็กเยาวชนนะครับ กลุ่มเด็กเยาวชนเดี๋ยวนี้เขาอยู่กับหน้าจอ
หน้าจอ
หน้าจอที่
เข้าถึงมือถือโทรศัพท์
โทรศัพท์เนี่ยเข้าถึงเพราะฉะนั้นเขาเข้าถึงการที่เรามีข้อมูลตรงนี้เขาจะเข้าถึง เมื่อก่อนนี้เราคิดว่าเด็กเยาวชนเนี่ยเขาน่าจะรู้จัก รู้มาเล่นกีฬากันตามโรงเรียนตามอะไร แต่ณวันนี้มันไม่ใช่แล้วนะฮะวัฒนธรรมมันเปลี่ยนไปเขาไม่ได้บางทีเขาไม่ได้โรงเรียนเขาก็สนใจแต่การเรียน
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าพูดถึงการสนใจจริงๆเขาอยู่กับหน้าจอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลกีฬาไปอยู่ที่ จุดที่เขา
ใช่
ดูอยู่เป็นประจำเขาเห็นอยู่เป็นประจำเนี่ยก็เชื่อเหลือเกินจะทำให้ สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กเยาวชนเหล่านั้นน่ะหันมาสนใจกีฬามากขึ้น อย่างที่ผมบอกว่าบำรุงจำนวนบุคลากรทั้งด้านการกีฬาทั้งผู้เล่น ทั้งคนที่สนใจมาออกกำลังกายอะไรต่างๆในนี้ก็จะมีมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ
ครับผมก็เสริมอาจารย์นิดนึง การเข้าถึงข้อมูลด้วยโทรศัพท์จะทำให้เยาวชนเนี่ยที่อยู่กับโทรศัพท์เนี่ยสามารถออกกำลังกายที่ไหนก็ได้โดยมีโทรศัพท์เนี่ย record เรามี CCC Credit Calorie Challenge ซึ่งเป็น CCC ที่เก็บข้อมูลการออกกำลังกายเขาสามารถออกกำลังกายด้วยโทรศัพท์และ record เอาไว้ก็ได้นะครับเหล่านี้เดี๋ยวจะมีฟังก์ชันหรืออะไรที่เป็นประโยชน์กับเขาเพื่อต่อยอดและกระตุ้นให้เขาออกกำลังกายมีโปรโมชั่นหรืออะไรที่ดึงดูดเขาให้ออกกำลังกายมากขึ้นก็เป็นอีก step ต่อไปที่เราจะต้องค่อยๆพัฒนาและดึงดูดเยาวชนที่อยู่กับมือถือออกกำลังกายกับมือถือนั่นแหละด้วยพื้นที่ของเขาที่เขาสะดวก